เริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่าง แล้วลงมาเลือกชุดสีที่เราต้องการ คลิกลงไปที่เลขรหัสเพื่อ Copy กลับไปที่โปรแกรม PowerPoint ที่เมนูด้านบน คลิกที่ Design ในกลุ่มของ Variants ให้คลิกที่หัวลูกศรมุมล่างขวามือ เลือก Color เลือก Customize Color เราจะ Copy รหัสสีมาใส่ให้ครบทั้ง ห้า ช่องนี้ เริ่มจากช่องที่ หนึ่ง เราจะใส่รหัสที่ Copy ไว้ ให้คลิกเลือกที่ More Color จะมีหน้าต่างใหม่ปรากฏขึ้น ให้เลือกไปที่ช่องของ Hex แล้วทำการลากคลุม แล้วกด Ctrl บวก V เพื่อวางรหัสที่ Copy ไว้ แล้วกดโอเค กลับไปที่เบราว์เซอร์ที่เราเลือกสีค้างไว้ยังมีอีกสีสีนะครับ ให้ Copy สีที่สอง แล้วเปิดกลับมายังโปรแกรม PowerPoint เราจะเห็นหน้าต่างเมื่อสักครู่นี้ค้างไว้อยู่ ก็ให้เราใส่รหัสสีไปเลยนะครับ ทำจนครบ ห้า สีก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์